ฮัลโหลสวัสดีครับมาอยู่กับผมบัสเกมเมอร์ในฮัลโหลสวัสดีครับมาอยู่กับผมบัสเกมเมอร์ในเกมครับเป็นคือวันนี้ก็จะมาระเบิดกันนะครับ มาเล่นระเบิดกันนะครับโอ้โหเกมค้าง
มาระเบิดจรวดตัวนี้นะครับ
ครับ อันนี้คุณต้นทำเองกับมือเลยนะครับ อ๋อครับนั่นคุณแบงค์ครับอ่าคุณเต้ ครับมาดูกันครับ
หนึ่งตัวจะจุดนะครับ
เดี๋ยวครับ ใจเย็นก่อนครับ
กลายเป็น
โอ้โห
ใจเย็นๆนะครับ
หนึ่งตัวนะครับ
เอาครับ
มามาอยู่หลังสุดเลยครับตีกันบังนะครับ
โอ้โห
ให้ผมจุดเองครับคุณรัฐเตรียมตัว
มาดูกัน ครับเอาจุดเลยครับ
ไอ้เหี้ยเตรียมตัวบินก่อนเลยสัตว์
โอ้โหมาดูตรงหน้าเลยครับ ชิบหาย โอ้โห
โอ้โห สวยมากเลยครับโอ้โหไม่ไม่เหลือซากอะไรเลยครับ
โอ้โหระเบิดครับโอ้โหแมปไม่โหลดเลยครับ
โอ้โหขยับไม่ได้เลยครับ
โอ้โหชิบ ชิบหายเลยครับแมปไม่โหลดครับ ชิบหายเลยครับ เฮ้ยผมจุดใครครับ เฮ้ยช่วยผมด้วยครับผมจุดใครครับ
เหลือแต่ซากกับรอยมันเลยนะครับ
ไปดูกันดีกว่าครับผลงานชิ้นบนเองครับ โอ้โห คลิปนี้สั้นเกินครับจะทำอะไรต่อดีครับ
เราก็ต้องรอกันเลยโอ้โหแม่งไม่สุดยอด
ค้างเลยครับ ค้างเลยครับ เอาครับเดี๋ยวตัดคลิปกันก่อนนะครับ
เอาไว้นะครับ
ท่านผู้ชมครับค้างครับโอ้โหค้างชิบหายเลยครับ ใครจุดครับเมื่อกี้
ผมเองครับ
เมื่อกี้ใครจุดครับโอ้โหค้างครับ ชิบหายเลย
เราลอยขึ้นได้ด้วยเลย
โอ้ยครับคุณเบคลอยเลยครับ
ผมก็จุดไปไกลโอ้โหสวยมากเลยโอ้โหเอือตายเลยเราต้อง
โอ้ ชิบเลยครับ
ห้องเราจะถึงวะ
คุณเบคตายแล้วคุณเบคตายแล้วคุณต้นเหลือครับ
โอ้โหเอา
โอ้โหชิบหายครับ
เอือ
ชิบหายเลยครับโอ้หายค้างเลยครับ โอ้โห โอ้โหวิ่ง โอ้โหภาพหลอนครับ โอ้โหเกมบั๊กเลยครับ
ชอบรักเลย
โอ้โหภาพหลอนครับ เห็นภาพหลอนเลยครับ โอ้โหระเบิด
ไม่ไม่ไม่
มีอีกครับจุดเลยครับ
ได้ได้ไม่มีปุ่ม
ให้ผมจุดเองนะครับโอ้โห
ครับ
ได้ไม่มีปุ่มเดี๋ยวจุด
มาแล้ว ไอ้เหี้ย
ว้า เราจุด
โอ้โหผมตายเลยครับคาตีนเลยครับ
ได้ไม่มีปุ่มเราจุดมาโดนวัน
โอ้โหวัด อ่าช่วยผมด้วยครับ โอ้ย
เราจุดมาโดนวัน
ตัดคลิปไปเลยครับ
มิ่งผมเดินมาแล้วครับโอ้โหโคตรดีมากครับ
เฮ้ย เฮ้ย ค้างครับโอ้โห
ระเบิดทีเดียวก็แตกไปเลยครับ
เอาละครับกลับมาต่อเลยครับท่านผู้ชมโอ้โห ค้างชิบหายเลยครับโอ้โหกรอกกลับมากันทำไมไม่
ไม่หมดรู้ละโตไอ้ได้นั่นจะโดน
โอ้ครับเคยตามครับเมื่อกี้โอ้โหค้างครับ
โอ้ยคุณแบงค์ครับ
ค้างครับโอ้โหขอจบเลยครับครั้งนี้
ขอจบไปด้วยเพลงนี้อย่าปิด
โอ้โหโอ้โห โอ้ยค้าง
โอ้โห
เคยจุดครับ
คุณแบงค์ครับโอ้โหอัดแม่งเต็มเลย
ไอ้สัตว์
นี่ใครนี่ยืนอยู่ คุณบาสใช่ไหมครับ
ค้างครับชิบหายเลยครับ ไปดาบผมหาย
คุณติ๊กเองเหมือนคุณบาสดูอยู่หนู
เฮ้ยเดี๋ยวครับผมค้างครับรอแป๊บนึงครับ เอาครับ
ก็ลาไปด้วยเพลงนี้นะครับ
โอ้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 อย่าอย่าทิ้งมา
ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อต่อไปนะครับลาก่อนนะครับ
ครับลาก่อนครับ
ผมครับ
ครับ
โย่
ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับลาก่อนครับ
ลาไปไหมครับ
โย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 